ขอต้อนรับนักเรียนชั้นป.2 เข้าสู่การเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์เรื่องจำนวนคู่และจำนวนคี่ จำนวนคู่คือจำนวนที่นับทีละสองแล้วไม่เหลือเศษ จำนวนคี่คือจำนวนที่นับทีละสองแล้วเหลือเศษหนึ่ง ต่อไปคุณครูจะพานักเรียนไปดูตัวอย่างของจำนวนคู่กันนะคะ เต่าสองตัว กระต่ายสี่ตัว ลูกบาสหกลูก ต่อไปคุณครูจะพานักเรียนไปดูตัวอย่างของจำนวนคี่กันนะคะ ยีราฟหนึ่งตัว หมีสามตัว ขนมเค้กห้าก้อน ต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดทบทวนสิ่งที่เด็กๆได้เรียนไปแล้วนะคะ จงบอกว่าจำนวนต่อไปนี้เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ 2 นักเรียนคิดว่าเลข 2 เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะ 8 นักเรียนคิดว่าเลข 8 เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะ 5 นักเรียนคิดว่าเลข 5 เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะ 9 นักเรียนคิดว่าเลข 9 เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะ 12 นักเรียนคิดว่าเลข 12 เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะ 13 นักเรียนคิดว่าเลข 13 เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ ไปฝึกฝนเพิ่มเติมอย่างสม่ำเสมอนะคะ ขอบคุณค่ะ